สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ intro นะครับ โดยการใส่ข้อความลงไปในวิดีโอนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่หน้า Edit ผมได้เตรียมคลิปไว้แล้วนะครับ ผมก็เอาลงมาเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ Inspector นะครับ แล้วให้มาที่ด้านล่างนะครับ Composite Mode นะครับ ให้เราเลือกเป็น Foreground นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ Effect Library นะครับ และให้เลือก Title เลือก Text มานะครับ และลากลงมานะครับ ให้เรามาที่ด้านขวาพิมพ์ข้อความไปนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า Zelda นะครับ ให้เรามาที่ Setting นะครับ แล้วมาที่ Composite Mode นะครับ และเลือกข้างล่างสุดเป็นคำว่า Alpha นะครับ ตอนนี้ข้อความก็ได้ขึ้นมาบนจอแล้วนะครับ เราจะทำการขยายข้อความก่อนนะครับ เรามาที่ Transform นะครับ เลือก Zoom นะครับ ขยายตัวหนังสือออกมาให้เป็นตัวใหญ่ ๆ นะครับ ลองกด Play ดูนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ จากสีดำให้เป็นสีอื่นนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้อง add tag ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีช่องให้เราใส่ ให้เราคลิกขวาบริเวณนี้นะครับ add tag แล้วเราก็เลื่อนแท็กตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ให้เราเอา solid color ลงมานะครับ ให้เราคลิกที่ solid color นะครับ แล้วก็ไปที่ generator เพื่อที่จะเปลี่ยนสีนะครับ เมื่อเราคลิกที่สีดำแล้วนะครับ ข้อความตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ จะมีหลายแบบนะครับ สมมุติผมเอาแบบสเปกตรัมนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนสีได้แบบนี้เลยนะครับ สมมุติผมเอาสีฟ้าอ่อนแบบนี้นะครับ เราก็กดโอเคไปนะครับ แล้วลองกดปุ่ม Play ดูนะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีตรงนี้เป็นวิดีโอนะครับ เราก็ทำได้นะครับ ให้เรา add tag ก่อนนะครับ และเลื่อนแท็ก 3 อันนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ ผมเอาวิดีโออันนี้นะครับ มาลงที่แท็ก 1 ผมปิดเสียงก่อนนะครับ ปุ่ม M mute track นะครับ เพื่อปิดเสียง ให้เรา disable tag ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เราก็จะได้ background เป็นวิดีโออันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกด play ดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดมีท่านใดยังสงสัยอยู่ก็กรุณาทิ้งคอมเมนต์ลงมาถามได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ